ฉู่เฟิงเจ้ากล้ามากที่มาปรากฏตัวต่อหน้าพวกข้า พี่ใหญ่มันนั่นแหละคนที่ฉีกหน้าพวกข้าต่อผู้คนมากมาย วันนี้ท่านจะต้องให้พวกข้ายืมพลังในการกำจัดมันนะ พี่ใหญ่ท่านเป็นอะไรไป เจ้า พวกเจ้าสองคน บอกข้าทีว่าคนที่พวกเจ้ากำลังไล่ล่าอยู่นั้นไม่ใช่มัน เฮ้อ จะเป็นใครไปเล่าก็มันนั่นแหละ บ้าเอ้ย คนที่ผนึกข้าไว้ในบ่อปฏิกูลนั่นก็คือคนที่พวกเจ้ากำลังไล่ล่าอยู่ยังไงเล่า ว่ายังไงนะ มันสามารถเอาชนะท่านได้อย่างนั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงกัน มันอยู่เพียงแค่ระดับเหนือยุทธห้องที่3เองนะ ข้าไม่มีเวลามาอธิบายแล้ว พวกเจ้ารีบหนีไปซะ และอย่าได้หันหลังกลับมา จงหนีไปให้ไกลและเร็วที่สุดเท่าที่พวกเจ้าจะทำได้เลย พี่ใหญ่ท่านระวังตัวด้วย หนอย เจ้ากล้ามากนะที่ขังข้าไว้ในบ่อปฏิกูลนั่น ข้าไม่เคยได้รับความอัปยศเช่นนี้มาก่อนเลยในชีวิต แม้ว่าข้าจะไม่สามารถเอาชนะเจ้าได้ ข้าก็จะสู้จนกว่าตัวข้าจะตายไปข้างหนึ่งย่า ดูเหมือนว่าพวกเจ้าจะรักกันมากนะ เห็นแก่ข้อนี้ข้าจะไม่แตะต้องราชวงศ์เซินถู แต่ว่าพวกเจ้าทั้งสามคนจะต้องตายเพื่อชดใช้ความผิด ฮ่า ทำไมมันถึงได้น่ากลัวนัก นั่นมันอสุราชัดๆเลย รีบหนีเถอะ เฮ้อ หนีไม่พ้นหรอก พวกเจ้าจะต้องชดใช้ในสิ่งที่ได้กระทำลงไป ไม่ นั่นใครน่ะ พลังจิตสัมผัสเฉียบคมยิ่งนัก ถึงได้รู้ว่าข้าตามเจ้ามา ท่านเป็นใครกันทำไมถึงได้ตามข้ามา อย่าได้กลัวไปเลย ถึงแม้ว่าข้าจะมาจากสำนักสี่ข้าสมุทร แต่ข้าก็ไม่ได้คิดจะเอาเรื่องของเจ้าที่ฆ่าไอ้สวาสองตัวไร้ประโยชน์นั่น พวกมันสมควรถูกฆ่าตายอยู่แล้ว ฮ่าฮ่า ข้ามีนามว่าไทโค และเป็นปรมาจารย์สวรรค์แห่งสำนักสี่ข้าสมุทร สาเหตุที่ข้ามาที่นี่ในวันนี้ก็เพราะว่ามีจุดประสงค์ยังไงเล่า ข้าอยากจะรับเจ้าเป็นศิษย์ เพราะเห็นว่าเจ้าเป็นอัจฉริยะ หากเจ้าตกลง ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อพัฒนาความสามารถของเจ้า ด้วยความแข็งแกร่งของเขา ข้าไม่แปลกใจเลยที่เขาเป็นศิษย์ปรมาจารย์สวรรค์ นับเป็นเกียรติของข้าฉู่เฟิงที่เป็นที่หมายตาของผู้อาวุโสไทโค แต่ข้าไม่ใช่ศิษย์ของสำนักสี่ข้าสมุทร ดังนั้นจะคู่ควรเป็นศิษย์ของท่านหรือ เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก หากเจ้ายินดีเป็นศิษย์ของข้า ข้าจะทำให้เจ้าได้เป็นศิษย์ของสำนักสี่ข้าสมุทรตามกฎ เจ้าจะต้องผ่านการทดสอบ แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่กฎของคนทั่วไป ซึ่งเจ้าไม่จำเป็นจะต้องไปทำตามหรอก ผู้อาวุโสไทโคโปรดอภัยให้ข้าด้วย ข้านั้นไม่ได้ปรารถนาที่จะเข้าสำนักสี่ข้าสมุทรหรอก เหิม ถ้าหากว่าเจ้าคิดว่าข้าไม่เหมาะสมสำหรับเจ้า ข้าก็จะไม่ฝืนใจของเจ้า สหายน้อยฉู่เฟิง ข้าจะมองข้ามเรื่องในวันนี้ หากในอนาคตมีใครมารังแกเจ้าในดินแดนทะเลตะวันออก เจ้าจงเอ่ยนามของข้า ไทโค หากวันหนึ่งเจ้าอยากจะเป็นศิษย์ของข้า ข้ายินดีเปิดประตูต้อนรับเจ้าเสมอ ขอบคุณผู้อาวุโสไทโค เป็นอย่างที่เขาเล่าลือกัน ผู้อาวุโสไทโคเป็นคนประหลาดมาก แต่อย่างน้อยเขาก็ซื่อตรงและรับฟังผู้อื่น หลังจากนี้ข้าจะปรากฏตัวต่อโลกภายนอกด้วยหน้านี้ แม้ว่าข้าจะสร้างปัญหาอันใด มันจะไม่ส่งผลต่อเจียงอู่ชาง จางเทียนอี้ ซูโหล ซูเหมย แล้วก็คนอื่นๆด้วย ต่อจากนี้ข้าคืออู่ฉิง ตอนนี้ข้าต้องการดูดซับพลังจากบุตรแห่งหินหลอมเหลว ดินแดนทะเลตะวันออกช่างกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งนัก ข้าคิดจะไปยังหุบเขารักเดียวใจเดียว